เดินกันท่ามกลางสายฝน โรยปราย เคยคิดไหมครับว่าเราเดินป่ากันไปเพื่ออะไร อาจได้คำตอบที่หลากหลาย และก็แตกต่างกันออกไป เพื่อพิชิตยอดเขา เพื่อพิชิตใจตัวเอง เพื่อบอกคนอื่นว่าเราก็สามารถทำได้ จากคำถามที่พร่ำถามตัวเอง และคำตอบที่ยังคลุมเครือ วันนี้ถึงเวลาที่ผมจะต้องออกเดินทางมาค้นหาคำตอบแล้วครับ สวัสดีครับ ผมณัฐกิจ BACKPACKAHOLIC แบกเป้เดินทาง ทริปนี้ผมออกเดินทางมาที่จังหวัดน่านนะครับแบบกระทันหันมากๆครับ เรียกว่า รู้ว่าจะได้มาเนี่ยก็วันพฤหัสตอนเย็นนะครับ แล้วก็รีบจองตั๋วรถทัวร์เพื่อที่จะเดินทางในคืนวันศุกร์ครับ แล้วก็ตอนนี้วันเสาร์เช้านะครับ ก็มาถึงที่จังหวัดน่านแล้วครับผม แล้วก็กำลังจะเดินทางไปต่อที่ โรงเรียนนักเดินป่าอุทยานแห่งชาติดอยภูคาครับมาด้านบนเนี่ยฝนตกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะผ่านถนนลอยฟ้าครับ คุณลุงคนขับรถก็จะแวะให้เราเนี่ยถ่ายรูปด้วยครับ ผมมาถึงที่อุทยานแห่งชาติดอยภูคาแล้วครับ ตอนนี้ประมาณ 9:10 น.นะครับ อากาศเย็นสบายเลย แล้วก็มีฝนนะครับนิดหน่อยนะครับผมเพิ่งจะหยุดไป ก็อากาศก็ครึ้มๆนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอตอนประมาณสัก 10:30 นนะครับ ก็จะมีการอบรม เป็นเหมือนแคมป์นะครับ โรงเรียนนักเดินป่ากันนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะไปเดินป่านะครับ เป็นภู 1700 เริ่มต้นเช้านี้ทุกคนก็จะมาลองชั่งน้ำหนักกันนะครับ น้ำหนักกระเป๋าว่าแต่ละคนเนี่ยมีน้ำหนักกระเป๋าเท่าไหร่
น้ำออกไปเท่าที่จำเป็นก็พอข้างใน
เราแนะนำตัวกันทำให้รู้ว่าบางคนเป็นคนน่าน และหลายคนครับที่เดินทางมาจากกรุงเทพ
นี้ก็ เป็นรุ่นที่ 4 นะคะของโรงเรียนนักเดินป่า
หลังจากที่เราได้ไปเรียนรู้บทเรียนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเส้นทางที่เราจะไปเดินป่ากันนะครับ แล้วก็เรื่องของการใช้ชีวิตให้ในป่านะครับ ให้ส่งผลกระทบต่อธรรมชาติน้อยที่สุด แล้วก็ตอนนี้เราก็มาเตรียมตัวในเรื่องของการ จัดกระเป๋ากันนะครับ สำหรับเนื้อหาลึกๆจะไม่ขอสปอยแล้วกันนะครับ อยากให้คนที่สนใจจริงๆได้มาเรียนรู้ด้วยตนเอง แต่บอกได้คำเดียวครับว่าการเตรียมตัวที่ดีและเหมาะสมจะทำให้การเดินป่าเป็นอะไรที่สนุกมากขึ้น เพราะถ้าเราเตรียมตัวมาดีก็จะสามารถรับมือกับสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ หรือแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างเหมาะสมเช่นเดียวกันครับ
ยังไงก็ต้องเปียกอยู่ดีค่ะวันนี้ไม่น่าจะรอด
ใช่ นี่ครับ เดี๋ยวเตรียมตัวนะครับ ไปที่จุดเดินกันนะครับ จุดเดินที่เราจะไปก็คือ 1715 ป่าวะ
ใช่ค่ะใช่1715ค่ะ
หลังจากได้เรียนรู้ภาคทฤษฎีในห้องเรียน เราก็พร้อมจะออกไปเดินป่ากันจริงๆ และห้องเรียนในภาคปฏิบัติครั้งนี้ก็คือเส้นทางศึกษาธรรมชาติภู 1700 ในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยภูคา
มาถึงจุดเดินนะครับเป็นจุดชมวิว 1715 ครับ แล้วก็ฝนก็กระหน่ำลงมา รุนแรงมาก
เบาๆนะครับนี่สิพร้อม ให้เสียงมาจากข้างใน
เริ่มเดินแล้วครับ เดินกันท่ามกลางสายฝน โปรยปราย
แค่รางจืดมีหลายแบบครับ แต่ที่นี่เป็นที่เดียวที่เจอครับรางจืดภูคาเป็นไม้เฉพาะถิ่นครับรางจืดภูคานะครับมีคนถามว่าเอ้าแล้วมันต่างกับรางจืดธรรมดายังไง
แก้พิษถอนพิษได้
ครับ
แต่ตัวนี้มันจะแก้เมา
มีใครรู้บ้างครับว่าต้นไม้ต้นหนึ่งอ่ะตายแล้วไปไหนครับ
เป็นฟอสซิลเป็นซากพืชซาก
ซากพืชซากสัตว์
เป็นที่อาศัยของ
ผมกันเป็นเวลานาน
ต่อไป
ลิ้นงู
ลิ้นงู
มาเป็นแกนเลยจ้า
แห้งๆ
ครับครับ
เอาไป
อบเชยครับหอมมาก
ก็เรียกว่าอะไร
เฟิร์นด่าง
อ๋อเฟิร์นด่างนี่ด่างเนี่ยนะ
อาจจะ
ก็คือออกตามราก
ครับออกตามราก
โอ้ แบบแปลกมากเลยรากมันไม่ใหญ่มากนะครับเนี่ย ก็คือออกมาเป็นลูกสีแดงเลยเหรอครับ โอ้
โรงเรียนนักเดินป่าแห่งนี้มีพื้นที่ประมาณล้านกว่าไร่ เส้นทางที่เราเดินเป็นแค่เส้นทางระยะสั้น 2 กิโลเมตรเท่านั้น แต่เชื่อไหมครับว่าเราสามารถเก็บเกี่ยวสิ่งต่างๆที่อยากรู้ไปได้เกือบตลอดเส้นทางเลยครับ เราเดินผ่านป่าดิบชื้นที่มีพันไม้หายากและต้นไม้ใหญ่อายุกว่า100 ปี จากคำบอกเล่าที่นี่คือป่าต้นน้ำที่ยังคงมีความอุดมสมบูรณ์ แนวเขาสูงสลับซับซ้อนเป็นส่วนหนึ่งของปลายเทือกเขาหิมาลัย เป็นบ้านหลังสุดท้ายของต้นชมพูภูคา พันไม้หายากที่ใกล้จะสูญพันธุ์ ซึ่งพบได้เฉพาะที่อุทยานแห่งชาติดอยภูคาเท่านั้น
ที่มันยากขึ้น
อันนี้คือหนึ่งใช่ไหมครับ ยอด
ใช่ค่ะใช่
ภู
ที่พอเรา
1700
ใช่
ครับ แล้วก็เลเวล2ก็จะเป็นภูแว
ผู้แว่ใช่
ครับ3แล้วครับ
ถ้าจะไม่ผิดจะเป็นขุนน้ำปัว
ขุนน้ำปัว
แล้วก็เด่นช้างนอนแล้วก็
แล้วก็เด่นช้างนอน
ห้าเราจะหาเส้นทางอีกนะคะ
ครับ 5นี่อะไรนะครับ
ห้านี่ยังไม่
อ๋อยังต้องไปสำรวจอีก
รู้ค่ะ ใช่ใช่
ครับ
ก็สำรวจจากเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเราเนี่ยค่ะว่า เอ๊ะเส้นทางไหนที่สามารถเอานักเที่ยวเข้าไปเดิน
ทำงานจันทร์ถึงศุกร์
เข้าไปอยู่ในบริษัทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ประมาณเนี้ยครับ
เราก็เบื่อเนาะอยู่แต่ห้องแบบ
ใช่ก็มาเริ่มเดินป่า ถ้ามีโอกาสก็ไป
อันนี้ก็คือรู้จักเพจเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ก็คือตามข่าวอยู่แหละครับว่า
อืม
จะจัดเมื่อไหร่อะไรเงี้ยครับ แต่ทีนี้ผมอยากจะเข้าไปเรียน แล้วก็เรียนแล้วแบบเหมือนเว็บมันเข้าไม่ได้
อืม
ผมก็ทักแอดมินไป
อืม ค่ะ
ครับ เมื่อวันพฤหัส
อืม
ทักไปทักมาเขาก็บอกว่า มาเลยก็ได้นะ ศุกร์นี้
เออ
<laughs> ก็เลย คืนวันพฤหัสแล้วแหละครับ หาตั๋ว แล้วก็จอง
อืม
แล้ววันศุกร์ก็มาเนี่ยครับ
อืม
มันก็กระทันหันนิดนึง แต่ก็คิดว่ามันเป็นโอกาสเนาะ ก็เลยมาเลย ถึงแล้วครับ เดินมา ประมาณ 2 กิโลนะครับ
อ๋อ
ก็มาถึงจุดกางเต็นท์ละ ตอนนี้โชคดีว่าฝนก็หยุดตกพอดีครับ ก็เห็นหมอก ปกคลุมไปทั่วป่าเลยครับผม
ไม่เห็นเลย
นี่
ถ้าเปิดมันก็จะเห็นหมอก
จุดกางเต็นท์ของเรา บรรยากาศดีมาก
อันนี้ปัวครับ
มีหมอก ด้านนู้นด้วยนะครับ สวยมากๆ
ที่เขาอยู่ให้
ฟังเขาเรื่องดีกว่า
ภารกิจของเรานะครับ ได้รับมอบหมายก็คือให้มาขุดหลุมฝังขยะ ทุกคนกางเต็นท์กันเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมแล้วสำหรับคืนนี้
เหมือนไปถ้ำนาคาอะไรนั่นเลยเนี่ย ต่อคิว
สู้ค่ะสู้ๆค่ะ
นิดเดียวใกล้ถึงแล้ว โหมันสูงเหมือนกันนะเนี่ย โอ้สวย This is จุดชมวิวนะครับทุกคน ยอดภู1700
แต่ว่าเห็นอะไรบ้าง
พระอาทิตย์ตกวันนี้ 6:17
เห็นแต่หมอก มาช่วยกันทำอาหารนะ
ต้องล้างแหละ
โอ้โหปลาทูทรงเครื่อง
ดูดี
ได้ไปสองลูกแล้วค่ะ
เขาหิ้วมาด้วย ไม่ได้เป็นหัวปีป่าที่เราเจอนะเป็นหัวปีที่กิน
ก็เช้านี้ฝนยังตกอยู่นะครับ ตลอดทั้งคืนเมื่อคืนด้วยนะครับผม ตอนนี้ ทุกคนก็ตื่นกันแล้ว อะไรพวกนี้ครับ วิดีโอนะ
เอาวิดีโอเหรอคะ
ใช่
ต้องอย่างไร
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
<laughs>
วิธีที่จะได้สัมผัสธรรมชาติได้ดีที่สุดอย่างหนึ่งคือการเดินป่า หากถามว่ามาเดินป่าแล้วได้อะไร ลองตั้งคำถามกลับกันใหม่ว่าเรามาเดินป่าแล้วได้ทำสิ่งดีๆอะไรกลับคืนสู่ป่าบ้าง นี่ต่างหากคือคำตอบที่ผมได้รับหลังจากเดินทางออกจากโรงเรียนนักเดินป่าอุทยานแห่งชาติดอยภูคา